หนังขายยามาแล้ว <laughs> พวกเจ้าเคยเบิ่งบ่หนังขายยา <laughs> อย่ากดข้ามหลาย สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มื้อนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องตีนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตีนแรก เล็บขบ ตีนที่สอง ตาปลา มา ตามมาเลย <laughs> ผู้ใดเป็นสองอย่างนี่ โคตรทรมาน โคตรเจ็บ บ่ว่าสิเวลาย่าง เวลาใส่รองเท้า <laughs> เพราะฉะนั้น เบิ่งดีๆ พี่น้อง สูตรนี้หายได้ถึงสองอย่างคือเล็บขบแล้วก็ตาปลา วิธีที่สิรักษาเล็บขบ ให้พี่น้องไปหาสองอย่างนี่มาก่อนเด้อ นี่ หนึ่ง ปูน ปูนเคี่ยวหมากนะครับ เป็นสีแดงหรือสีขาวอิหยังก็ได้ ขอให้เป็นปูนเคี่ยวหมาก <laughs> แล้วก็สอง เลมอน บักนาว บักนาว <laughs> สองอย่างเท่านี้ หาย เล็บขบซื่อๆ บ่มีปัญหาเลยพี่น้อง แค่เฮาหักแข้วเล็บออกก็จบ <laughs> เนาะ <laughs> บ่ยาก มาเบิ่งวิธีหักแข้วเล็บขบ <laughs> แล้วก็วิธีรักษาตาปลา ไปเลยครับ <laughs> เบิ่งดีๆ เด้อพี่น้อง นี่บักนาว เฮาสิปาดบักนาวนิดนึง บ่ต้องเอาหลาย เอาแค่นี้ เฮาปาดบักนาวให้บางนะพี่น้อง เพื่อเอาเนื้อในมันนิดเดียว บ่ต้องเอาหลาย เอาเฉือนแค่มีเนื้อในมันนิดเดียว แล้วเฮาก็สิเฮ็ดตอนน้อยๆ เนาะ เฮ็ดตอนน้อยๆ ตอนนี้อาจสิน้อยกว่านี้ก็ได้ แหลมๆ จังซี่นะพี่น้องนะ ที่นี่เฮาก็สิเอาบักนาวเปียงน้อยๆ เนี่ยพี่น้อง มาแต้มปูน แต้มปูนนิดนึง นี่ จังซี่ ให้มันปลายแหลมๆ น่ะ มันแตะปูนเนาะ บัดทีนี้เบิ่งตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ ขอโทษขออภัยที่เอาตีนมาให้เบิ่ง แต่เพื่อความเข้าใจเนาะพี่น้อง นี่ตีนอีสานบ่เจ้า <laughs> ตีนคนทำงานพี่น้อง บ่แม่นตีนคนในห้องแอร์ เป็นจังซี่ ถ้าพี่น้องเป็นเล็บขบนะพี่น้อง เล็บขบ พยายามแคะหม่องเล็บมันขบนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแคะให้มันเป็นฮูจักหน่อย บัดทีนี้เฮาเอาส่วนบักนาวจิ้มปูนนี่พี่น้อง เสียบลงไปเลย เสียบลงไป เฮ็ดถิ่มไว้ประมาณจัก 20 ถึงครึ่งชั่วโมง 20-30 นาทีนะพี่น้อง เสียบไว้นะ เฮ็ดจากเช้ากับแลง แล้วก็จาก 3-4 มื้อ 3-4 มื้อนะครับพี่น้อง เดี๋ยวหนองหรือว่าแผลนี่ก็สิ หนองสิแตกออก แผลก็สิสมานเข้า แล้วก็สิแห้งไปนะพี่น้อง ก็สิเซา สรุปว่าคือเซา เซาใน 3-4 มื้อนั่นแหละนะครับ สรุปอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องว่า วิธีรักษาไอ้เล็บขบนี่ เอาบักนาวเปียงน้อยๆ จิ้ม คือไอ้จิ้มปูน ปูนเคี้ยวหมากเฮาเนาะ แล้วก็เอาไปทิ่มหม่องที่มันเป็นเล็บขบไว้ประมาณ 20 ถึง 30 นาที เฮ็ดยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง จัก 3-4 มื้อเนาะครับ นี่หายเลย อันนี้ภูมิปัญญาบ้านเฮา ง่ายๆ <laughs> บ่ต้องวอรี่ บ่ต้องหยังเลย แค่เล็บขบ <laughs> ที่นี่ตาปลาบ่ มา เดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิอธิบายให้ฟังง่ายๆ เด้อพี่น้อง เพื่อความกระชับ เอาแค่กระเทียมกีบเดียว กระเทียมกีบเดียวนะครับ แล้วก็ทุบให้มันเป็นแผ่นเป็นบดๆ มันนะพี่น้อง ก็บ่ต้องละเอียดปานใด แล้วก็ด้วยการที่เฮาขูด ขูด ขูดตาปลา พยายามขูดให้มันลึกๆ เข้าไว้นะ ให้ลึกที่สุดเท่าที่สิลึกได้ แล้วก็เอากระเทียมที่เฮาบดไว้นะพี่น้อง ไปอุด อุดไว้แล้วก็เอาพลาสเตอร์ติด ติดไว้เท่านั้นเองเนาะ อันนี้เฮ็ดประจำเท่าที่มีเวลาเฮ็ด ให้เฮ็ดประจำ เดี๋ยวตาปลานั่นสิเปื่อย ก็สิเปื่อย สินั่น นั่น <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ แบบเซาอะ <laughs> อันนี้เฮ็ดอยู่ประมาณจากอาทิตย์หนึ่ง เฮ็ดเท่าที่มีเวลาเฮ็ด ว่างยามใดเฮ็ดยามนั้นนะพี่น้องนะ ตาปลาเนี่ยมัน เพราะว่ามันสิเข้าไปลึกนะ ไอ้รากมันนั่นน่ะ รากมันน่ะ เข้าไปลึก เฮาก็ต้องเฮ็ดทุกมื้อ หมั่นทุกมื้อนะพี่น้อง เท่าที่มีเวลาว่างยามใดจัดเลย <laughs> อันนี้ภูมิปัญญาล้วนๆ บ่มีในตำรงตำราบ่มีนะ นี่ <laughs> ผมจะ <laughs> จากตำราอีสานบ่เจ้าไปหามาเพื่อพี่น้องเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ผู้ใดเป็นก็เอาไปรักษาตัวเจ้าของ ผู้ใดบ่เป็นก็เอาไปแนะไปนำผู้อื่น เพื่อให้คนอื่นได้เซาเจ็บเซาปวด <laughs> เพิ่นหายเพิ่นเซา เฮาก็ดีใจเท่านั้นเองนะครับ คือหยัง แชร์ไง <laughs> อันนี้แหละครับ เรื่องของดีของสมุนไพรบ้านเฮาเนาะ บ่มีในโรงบงโรงบาล บ่มีดอกวิธีนี่ที่สิไปรักษา มีตามสมุนไพร มีในภูมิปัญญาชาวบ้านเท่านั้นเองเนาะ <laughs> บ่เชื่อก็แล้วแต่ <laughs> เรื่องสมุนไพรทดลองได้หายอีหลี ต้องช่องอีสานบ่เจ้าเท่านั้นเนาะครับ สวัสดีครับ